สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรีมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ และหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ unseen ที่เราจะพาไปชมณวันนี้ คือสถานที่ท่องเที่ยวที่มีบรรยากาศที่ดี มีกิจกรรมให้เล่นสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวกับเพื่อนๆ และวันนี้เราจะพามากับรถ Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อมาลองซิว่าขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมันมีประโยชน์ในสถานการณ์ไหนบ้าง และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เราจะพามาลองใช้ตลอดเส้นทางที่เราเดินทางมาที่จุด unseen สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนี่ยมันดีหรือเปล่า และมันตอบโจทย์ในการเดินทางไหมมันเกาะขึ้นหรือเปล่า รูปแบบการเดินทางในครั้งนี้ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเป็นยังไง ไปดูกันครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพารถรุ่นนี้คันนี้ไปออกทริปณวันนี้นะครับ เป็นรถ top สุดใน line-up นะครับ คือตัว Pajero Sport ในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ Elite Edition สิ่งที่จะพาไปทดลองวันนี้คือตัวระบบช่วงล่าง feeling การขับขี่ รวมไปถึงฟังก์ชันของตัวรถ Elite Edition ในรุ่น Pajero Sport เนี่ย โอเคไหม แล้วมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง รวมไปถึงวันนี้ผมจะพามาลองเกี่ยวกับตัวอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน โดยการ reset trip ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด กิโลเมตร เริ่มต้นจากถนนบางนาตราดกม สี่สิบสาม สำนักงานใหญ่มิตซู วี เอ็น ที และผมจะปรับรูปแบบการขับเคลื่อน สี่ ล้อให้ปรับเป็น สี่ ล้อเลย ซึ่งระบบการขับเคลื่อน สี่ ล้อที่เป็น Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู ในตัว Pajero Sport เนี่ยที่มีมาให้ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อเนี่ย จะเป็นการทำงานแบบ Part Time และ Full Time ได้ Full Time ทำงานยังไง ถ้าเป็น สอง ล้อ ขับเคลื่อน สอง ล้อหลังเป็นหลัก แต่ถ้าขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ โฟร์ High จะทำงานแบบถนนเปียกและถนนแห้ง ถ้าถนนเปียกจะทำงานแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ทำงานเสมอกันทั้งหน้าและหลัง ห้าสิบ ด้านหน้าและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เอ้ยใช้งานยากสิ ไม่ยาก ผมบอกเลยนะว่าไม่ยาก ระบบเขาจะปรับเอง ระบบเขาจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะกับสถานการณ์ไหน แล้วถนนเปียกจะใช้ได้ช่วงไหน รวมไปถึงปรับไว้แล้ว มันจะทำงานของมันเอง ใช้ไปได้เลย ใช้ให้สมรรถนะดี ใช้ให้ตอบโจทย์กับช่วงล่างที่เหมาะสม เดี๋ยวผมจะพาไปดูระหว่างทาง สถานที่ที่เราจะไปออกทริปณวันนี้เนี่ยคือที่ไหนโอ้บรรยากาศดีมาก การใช้รถ หนึ่ง วันกับ Pajero Sport ของผมนั้น รู้สึกว่าคันนี้ตอบโจทย์ด้านไหนบ้าง เดี๋ยวเนี่ยมาเล่าให้ฟังครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อโคตรดี ต้องใช้คำว่าโคตรดีเพราะอะไร มันดันมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มันสามารถใช้ได้ทั้งถนนเปียกและถนนแห้ง แบบ part time และ full time part time คือขับขับเคลื่อนสองล้อแบบ two high full time ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ four high four high แบบ สี่สิบ หกสิบ และ ห้าสิบ ห้าสิบ นี่วิธีปรับ ลงทางลาดชัน Hill Descent Control กดฟ้าบ อ่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บต้องล้อตรง ตอนนี้ล้อเราไม่ตรง นี่มาดูนี่ อ่ะ นี่ Hill Descent Control ครับ กับพริบแบบนี้เลย นี่ นะ Traction off พอ traction off เสร็จปุ๊บ ผมไม่ได้แตะเบรกนะครับ โทษที นี่
โอ้
ไม่เป็นไร ถ่ายอันนี้ไว้อยู่ นี่
เดี๋ยวก็ชนเพื่อน
นี่เป็นไงโจ ระบบรถเหยียบเบรก ให้ครับ
ถึงตรงนู้นแล้วเราจะ
แหมผมเห็นปูนด้วยครับ นี่เป็นไงผมเหยียบปูนแน่ ๆ เลยครับ
เออว่ะเหยียบได้ไหมถามเพื่อนดิ เบี่ยงมาทางนั้นหน่อยก็ได้
อยากจะพามาชมตัวรถหน่อยละกัน ระหว่างที่เราเดินทางมาเราได้ลองเกี่ยวกับสมรรถนะช่วงล่าง เกี่ยวกับการขับขี่ของตัวรถว่ามันสามารถตอบโจทย์ในด้านไหนบ้าง และอีกหนึ่งไฮไลท์ของตัว Pajero Sport ครับ คือการพัฒนาเกี่ยวกับตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้คือตัวท็อปสุดใน line-up ตัวท็อปสุดที่มีณปัจจุบันที่ขายณปัจจุบันคือ Pajero Sport Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อ และขับเคลื่อนสี่ล้อมันมีแค่ Elite นะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ จี ที Premium ไม่มีแล้ว ในรุ่นธรรมดาไม่มีแล้ว มีหลังคาดำกระจังหน้าดำล้อแม็กดำครบแล้วนะครับ ส่วนใครที่มองว่าเฮ้ยขับสี่ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับการใช้งานในชีวิต ก็ดันไปขับสอง ขับสองก็จะมีอยู่ สองถึงสาม รุ่นโดยประมาณ ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวกลางแล้วก็ตัวท็อปขับเคลื่อนสองล้อ ตัว จี ที จี ที Plus แล้วก็ จี ที Premium และคันนี้คือขับสี่ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็นไฮไลท์ของ Mitsubishi ครับ Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู จะมีรูปแบบการขับขี่ที่สอดคล้องกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันออกไป บางคนซื้อขับสี่ไปอยากขับสองได้ไหมได้เป็น Two High ก็จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อหลังเป็นหลัก ส่วนตัวรูปแบบการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ โฟร์ High ก็จะมีการผสมผสานระหว่างตัวขับเคลื่อนสี่ล้อแบบที่สภาพถนนแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นถนนเปียก ถนนแห้ง ถนนเปียกก็แบ่งการทำงานคือหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นในกรณีที่ถนนมันเปียกลื่นนะครับ ส่วนในกรณีที่เป็นถนนแห้งก็อยากได้ feel ขับเคลื่อนสี่ล้อหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถตอบโจทย์ในการขับขี่ในรูปแบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้เช่นเดียวกัน ส่วน โฟร์ High แอล ซี โฟร์ Low แอล ซี อันนั้นจะเป็นออฟโรดหนัก ก็ยังไม่พูดถึงละกันสำหรับการใช้งานในวันนี้ ผมก็มองว่าขับสี่แบบ โฟร์ High เนี่ยมันตอบโจทย์กับการใช้งาน และวันนี้ครับที่ผมเดินทางมากับตากล้องหนึ่งท่าน แล้วก็ตัวผมเอง แล้วก็สัมภาระอีกประมาณโขงหนึ่งขโยงหนึ่งนะครับ เราก็อยากจะมาแชร์อีกหนึ่งรูปแบบที่ตัวผมมองว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์นะสำหรับใครซื้อขับสี่ไปปรับขับสี่วิ่งได้เลย ถนนเปียกถนนแห้ง การขับขี่แบบ โฟร์ High ที่ผมวิ่งมานะวันนี้ ตลอดเส้นทางกับสัมภาระประมาณนี้ผู้โดยสารภายในประมาณนี้ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันโอ้โห น่ารักอ่ะสิบสามกว่านะครับไม่ได้น้อยหน้าใครและดันเป็นเรื่องขับสี่ด้วยขับสี่ผมวิ่งมาตลอดอะและได้สิบสามกว่าตัวผมเองนะที่เคยขับที่เป็นเครื่องเบนซินแบบปกติทั่วไปอะและไม่ใช่ขับสี่ยังสิบเอ็ด สิบสองเลยที่เป็นเครื่องแบบ C segment อารมณ์ประมาณนั้นอะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ตัวผมมองว่าตัว Pajero Sport เป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะเป็นจุดเด่นได้คือตัว feeling การขับขี่ feeling การขับขี่ของตัว Pajero Sport ถ้าเป็นรุ่นขับสองเขาจะให้ความนุ่มนิดหนึ่งแต่ก็ยังคงบอกไว้ว่าถ้าใครอยากได้นุ่มหนึบต้องไปเซ็ตแต่ถ้าอยากได้นุ่มๆไม่ได้ใช้ความเร็วสูงๆเพียงพอวิ่งได้เลยแต่ถ้าแบบโอ้โหจบแน่นอนดันไปขับสี่พอได้ขับสี่แล้วแล้วต้องการนุ่มมันก็ยังมีความนุ่มหนึบเพราะมันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้ออันเนี้ยผมวิ่งขับสี่มาผมตอบได้เพราะว่าผมใช้มาแล้วรูปแบบการใช้งานและเมื่อสักครู่นี้ทางเข้ามาของตัวทางแคมปิ้งเนี่ยผมได้ลองระบบขับเคลื่อนสี่ล้อตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็ระบบช่วยเหลือลงทางลาดชัน Hill Descent Control มันจะมีระบบหนึ่งที่มีในขับเคลื่อนสี่ล้อตัวลงทางลาดชันเนี่ยแหละผมกดปุ่มเดียวปุ๊บเป็นปรับเป็น four high ที่วิ่งมาอยู่แล้วกดพร้อมใช้งานแล้วลงผมไม่ต้องแตะเบรกมันจะค่อยๆไหลลงมารถจะค่อยๆแตะเบรกเลี้ยงเบรกเลี้ยงเบรกบางคนมองว่าชันมากๆเนี่ย กะเท้าเราไม่ถูกระบบเนี่ยช่วยได้และโคตรมีประโยชน์เลยและตัวภายในห้องโดยสารก็ยังคงย้ำเหมือนเดิมครับว่าความสวยงามเราไม่แพ้ใครระบบฟังก์ชันอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะไฟฟ้าตัวถุงลมนิรภัยเจ็ดลูกเบาะ Cuore Modulare แล้วก็ตัวระบบกล้องมองภาพรอบคัน Infotainment อย่างอื่น Adaptive Cruise Control ที่เป็นระบบ Advanced Safety ระบบเตือนการชนระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ยังคงมีให้แบบปกติเป็นค่า standard ของ Mitsubishi ในรุ่น Pajero Sport เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ตัวผมเองมองว่าโคตรมีประโยชน์คืออะไรรู้ป่ะ ระบบไฟ เอ ซี ฮะงงเลยสิไฟ เอ ซี คืออะไรรู้ไหมตากล้อง ไม่รู้ใช่ป่ะ ระบบไฟ เอ ซี คือระบบแปลงไฟให้เป็นไฟบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์รับสูงสุดครับ ใช้ได้เลยมีเสียบปลั๊กสองตาเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะลองใช้ให้ดูด้วยว่ามันชาร์จอะไรได้บ้างแล้วก็สามารถใช้งานด้านไหนได้บ้างมีปลั๊กสองตาใช้ได้หมดกำลังไฟเวลาใช้งานไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ใช้งานได้เลยเพียงพอแน่นอนชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จแบตเตอรี่กล้องผมวิ่งมาผมชาร์จแบตมานะก็ได้เยอะพอสมควรแต่บางคนก็ไปชาร์จเต้า ยู เอส บี ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติและหลายคนมองว่าเฮ้ยขับสี่ไม่สำคัญขับสี่ยังไม่จำเป็นสำหรับตัวการใช้งานในชีวิตประจำวันก็สามารถเลือกเป็นขับสองได้ขับสองนะตอนนี้ผมจัดแคมเปญพิเศษให้นะครับสำหรับใครที่ต้องการอัพออปชั่นอยากได้ขับเคลื่อนสองล้อใช้ในเมืองเป็นหลักไม่ได้ต้องการตะกุยดินขนาดนั้นไม่ได้ต้องการใช้ออฟโรดขับเคลื่อนสี่ล้อย่านความเร็วสูงๆในกรณีที่วิ่งออกต่างจังหวัดขับสองเพียงพอมันมีรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจคือรุ่น จี ที Plus อ่า Pajero Sport ในรุ่น จี ที Plus ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแส นแปดหมื่นสี่พัน บาท สีขาวบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน บวกเป็น หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนั้นนะผมจัดแคมเปญพิเศษให้โดยการยัดออปชั่น ระบบ Blind Spot ระบบ อาร์ ที ซี เอ เรือนไมล์ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว รวมไปถึงการทำให้เป็น Elite Edition ยกคัน ทำสีล้อแม็ก ทำกระจังหน้า ปรับเซตมาให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ เอ๊ะ ลืมบอกไปไม่ได้มีแค่รุ่น จี ที Plus นะ ในรุ่นขับสอง จี ที Premium ก็มีบางคนอยากได้แบบ clean clean อยากจะแต่งแค่ตัวหลังคาดำกระจังหน้าดำ และเปลี่ยนแม็กเป็น ที อี ฝาคาร์บอน ฟิล์มชาเขียว มีเตรียมพร้อมไว้ให้แล้วสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ และรุ่นที่ขายอยู่ณปัจจุบันนะครับ คือรุ่น จี ที ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น จี ที Plus ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท รุ่น จี ที Premium ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Elite Edition ในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นท็อปสุดที่ผมเอามาณวันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครจำไม่ได้แคปหน้านี้ไว้ให้ เดี๋ยวมาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติม อยากได้รุ่นไหนวงมาเลย อยากได้รุ่นเนี้ย อยากจองรุ่นเนี้ย อยากได้รุ่นเนี้ย มา มาพูดคุยกัน เรามีแคมเปญให้ทุกแบบทุกสไตล์ แล้วแต่ความชอบอยากได้แบบไหนมาคุยกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆ มาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่อยู่เป็นประจำ คลิปนี้ประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ